ป๊าดพี่น้องเอ้ยดูเห็ดแดง เห็ดแดงอะไรสาวเปีย
เห็ดแดงหนาค่ะ
ป๊าดดูดอกเพื่อน สองจูมครับผม เห็ดละโงกขาว มีแค่สองเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ หรือเห็ดผึ้งมอง หวานมากเลยนะครับป๊าดเห็ดองนกเด้อพี่น้องเอ้ย คิดถึงวันก่อนหน้าเนาะสาวเปีย
ค่ะสเปียเก็บเลยไม่ได้ถ่าย
ที่เรา ที่เก็บไม่ได้ถ่ายมีแต่ดอกเห็ดผึ้งขาวครับผม ละโงกครับผม เรียงเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย เข้าแถวรอกันเลยเอา เห็ดผึ้งขาลายครับ ป๊าดเห็ดแดงก่อเด้อพี่น้องเบิ้ง เป็นแดงๆอยู่ ป๊าดเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียงแถวค่ะ
ประมาณคักเนาะเห็ดก่อแดงมือนี้เนาะสาวเปีย เห็ดผึ้งน้ำอ้อยหรือเห็ดผึ้งมองแบบงามๆเลยเด้อป๊าดเห็ดผึ้งดำดอกนี้แม่ โอ้ยดูขาสองดอกครับผมเห็ดก่อแดง สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้าประชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 8 แล้วนะครับเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566 ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยขามอำเภอบุญญฤทธิ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียมาสารพัดเห็ดเลยครับผมเห็ดละโงกเห็ดบดดินเห็ดผึ้งเห็ดดินต่างๆนานา หมานแบบล้นตะกร้า3ตะกร้าเลยครับผม หมานจนหาเห็ดกลับบ้าน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้มาเร็วครับทุกคนไม่ได้มาส่องมาถึงป่าก็6 โมงกว่าแล้วครับคนเยอะมากครับผม แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าจะอยากจะมาหาเห็ดก็มาช่วงนี้แหละครับเห็ดกำลังออกมาเดินก็พอจะได้เก็บอยู่แล้วครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาเห็ดเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ไปกันเลยครับ ดอกแรกแห้งหมาวันนี้ครับทุกคน เห็ดก่อแดงครับผม <coughs> ขาแบบใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยดูเห็ดแดงเห็ดแดงอะไรสาวเปีย
เห็ดแดงหนาค่ะ
ป๊าดดูดอกเพื่อน
ดอกงามเลยเด้อ
มันมีแต่ดอกหนาๆสวยๆแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เบิ้งที่ล่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ
อุ้ยสาวเปียเมื่อวานว่าคนคักแล้วนะ
โอ้วันนี้ยิ่งคักกว่าเดิม
วันนี้คักกว่า สุดยอดเลยครับคนวันนี้เยอะมาก
เห็ดก็ออกหลายเนาะ
บ่าวไทยกับสาวเปียมาสายครับผมวันนี้มาถึงป่ากี่โมงละ ตี 5:54ครับผม กำลังได้เก็บเห็ดก่อแดงดอกแรกเนาะ
ค่ะ
ไปครับ เห็ดก่อแดงครับผมแม่นอยู่ปะ
แม่นค่ะ
โดนแมลงกินเด้อ เห็ดละโงกขาวดอกแรกของวันเนาะ
ค่ะ
ตูมสวยๆแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้
คนเยอะมากเลยเนาะ
มาสายด้วยครับผม สองจูมครับผมเห็ดละโงกขาว มีแค่สองดอกเนาะตรงนี้
ค่ะ
ปกติเก็บหลายครับผม ไม่หวังเลยนะครับทุกคนว่าตัวเองจะได้น้อยได้เยอะวันนี้มาสายคนก็เยอะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ หรือเห็ดผึ้งมอง หวานมากเลยนะครับ หวานเหมือนชื่อเลย สองจูมครับผมเห็ดละโงกขาว คนหลายหลายครับพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าจะมาเห็ดก็มาช่วงนี้นะครับเห็ดกำลังออก เดินก็น่าจะพอได้เก็บอยู่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ใกล้กันเลยเนาะ
ค่ะ
จะออกยังไงเด้อดอกนี้
ถึบออกมาจากเพื่อนค่ะ
ป๊าดเห็ดองนกเด้อพี่น้องเอ้ย คิดถึงวันก่อนหน้าเนาะสาวเปีย
ค่ะสเปียเก็บเลยไม่ได้ถ่าย
ที่เรา ที่เก็บไม่ได้ถ่ายมีแต่ดอกสวยๆแบบนี้เลยที่เราทุกคน เขาเขี่ยหมุนมดที่เบาแล้วกับสาวเปียเก็บวันแรก เอาคือมาเพาะเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้อง
ดอกแบบงามเลยค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับผมหรือเห็ดผึ้งเลือด ช่วงนี้เห็ดผึ้งรวมก็กำลังออกเนาะสาวเปีย
ค่ะกำลังเริ่มออกค่ะ
บ่าวไทยกับสาวเปียเดินเลยเข้าไปเด้อพี่น้องนี่ เข้าไปเก็บดอกข้างในเฉย เดินผ่านดอกข้างนอก แบบงามเลยเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งขมิ้นครับผม
สเปียขึ้นข้างบนเด้อ
ดอกงามๆเลยเด้อพี่น้อง ป๊าดเห็ดผึ้งขมิ้นดอกนี้แม่พี่น้อง
คือเหลือตาไปได้เนาะดอกแบบใหญ่
สมบูรณ์ขนาดเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งขาวครับผม ขาแบบใหญ่เลยครับ ออกกับเห็ดผึ้งดำเลยเด้อพี่น้อง ผึ้งดำครับผม ดอกแบบงามเลยครับ ขาอ้วนมาก มีดอกเล็กด้วยเด้อ เดี๋ยวปกไว้ครับผมดอกนี้ ละโงกครับผม เรียงเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย เข้าแถวรอกันเลยเอา ดอกเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วชี้นี่ทุกคนเลย ดอกละคำเลย พอดีสวยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ตอนแรกบ่าวไทยเห็น ดอกสองดอก เปิดใบไม้ดูเจอเรื่อยๆ ฝนตกแต่เมื่อวานเนาะ ตกทั้งวันเลยครับทุกคนตกแรงด้วย ขนาดว่าฝนไม่ตกตอนเช้าบ่าวไทยกับสาวเปียก็เดินจนตัวเปียกโซกแล้วใบไม้มีน้ำค้างน้ำฝนอยู่ เห็นน้ำโง่ขาวครับผม ตูมพอดีสวยเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับถ้าเห็ดไม่ค่อยเปียกเนี่ยจะทำความสะอาดง่ายแบบนี้นะทุกคนจะปาดง่าย ดอกนี้เขาโดนแมลงกินครับ โดนเหยียบอะดอกเนี้ย
ค่ะ
เขาเหยียบเด้อทุกคนไม่เห็นน่าจะเป็นคนที่มาส่องนี่แหละผมว่า เมื่อวานเรามาตรงนี้หรือเปล่า
มา
ละโงกขาวดอกนึงครับผม ให้ดูยอดได้ยอดมาเด้อพี่น้อง ตะกร้านี้เป็นเห็ดละโงกเห็ดบดดินเห็ดผึ้งครับผม ตะกร้านี้จะเป็นสารพัดเห็ดดินเลยครับเห็ดก่อเห็ดหน้าหวานเห็ดหลังเขียว เห็ดอ้งนก เห็ดละโงกแดงครับผม ตรงนี้ถ้าปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งเนาะ น่าจะขึ้นจูมอยู่ อย่างน้อยก็ขึ้นจูมไม่หมดหน้าทุกคน เล็กก็บ่เป็นอย่างดอก ไข่นางโงกแดงด้วยนี่พี่น้อง เห็ดละโงกแดงจะดูง่ายครับผมขึ้นสีเลย เห็ดผึ้งข้าวคำครับผม ดอกสวยมากเลยเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยเห็ดหลังเขียวกับเห็ด ผึ้งข้าวคำครับผม หมู่เดียวกันเด้อกับตรงที่เก็บสองดอกเมื่อกี้ ข้างหน้าข้างหลัง เปรี้ยวอีอย่างนอกในรูไม้ ดอกแบบสวยเลยนะครับ ดอกแข็งมาก ดูจะได้ทุกคน ป๊าด อ่อนสวยสะใจครับผม เห็ดผึ้งข้าวครับผม ถ้าฝนไม่ตกนะทุกคนนะ ดอกใหญ่สมบูรณ์มันจะสวยกว่านี้ ผึ้งข้าวนี่มีหลายผึ้งข้าวนะครับทุกคน ผึ้งข้าวคำ ผึ้งข้าวใหญ่ ผึ้งข้าวขาขน ผึ้งข้าวดง มีหลายแบบเลย เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ เห็ดก่อแดงดอกหนึ่งครับ ป๊าดเห็ดแดงก่อเด้อพี่น้องเบิ้ง เป็นแดงๆอยู่ ดอกพอดีกินเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เจอดอกจุมๆครับผม ดอกงามขนาดเลยเด้อ มีแค่ดอกเหมือนหมวกกันน็อกเลยครับ เอา นี่ทุกคนดู หมดแล้วบ่
ขึ้นไม่ได้
อีก2ดอกครับผม หมู่เดิม เมื่อกี้สาวเปียไม่เห็น2ดอกนี้ ป๊าดเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียงแถวค่ะ
ประมาณคักเนาะเห็ดก่อแดงมือนี้เนาะสาวเปีย
ป๊าดนี่
อีกดอกหนึ่งบ่ ป๊าดดอกนี้งามเลยเด้อ งามขนาดเลยครับผม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยหรือเห็ดผึ้งมองแบบงามๆเลยเด้อพี่น้อง
เมื่อวานก็ไม่เจอเนาะ
เมื่อวานไม่เห็นครับ ผึ้งแดงครับผม ผึ้งแดงขาผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่านะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่เน่า แกงแซ่บหวานขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกนี้เป็นไงดูดิถ้าขาตันนี่สุดยอดเลยนี่
อุ้ยออกกับเห็ดอะไรนอนเลย
อู้ขาตันด้วย เห็ดผึ้งดำดอกนี้แม่ โอ้ยดูขาเพื่อนทุกคนเลย2 ดอกครับผมเห็ดก่อแดง คือน่ารักแท้เนาะละโงกขาวดอกนี้ เท่านิ้วโป้งสาวเปียวะนี่ มีเท่ากำปั้นแล้วก็ต้องมีเท่านิ้วโป้งด้วยพี่น้อง ป๊าดเห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง แบบงามเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แกงแซ่บหวานคืออย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังเขียวก็เห็ดผึ้งข้าวครับผม หมู่เดียวกันเนาะสาวเปีย
ค่ะ
หันไม่เห็นครับผม โอ้ยมดอะไรอะ กัดไหมเนี่ย
ไม่กัด
เห็ดหลังเขียวครับผม อุ้ยดอกงามขนาด นี่พี่น้องเอ้ย เอาเห็ดผึ้งข้าวปะนะ สาวไทยไม่เห็นเด้อ นี่ดอกนึงสาวเปีย
ไหน
ในรูนี่
โอ้ นั่นเห็ดหลังเขียวเห็นไหม
ไหน
นั่นเด้ข้างใน
โอ้ยเห็นละ
เดี๋ยวสาวเปียจะเอาออกมาตัดขา
ดูที่ไหนทุกคนไพ่ได้ที่มองเห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูเห็ดแดงตรงนี้จิล่ะ นี่คือเห็ดแดงหนาเนาะสาวเปียเนาะ
ค่ะ
ยังกับเห็ดแดงก่อครับพี่น้อง
สาวเปียเขี่ยล้มให้ตัวนี้
โอ้ยดอกงามขนาดเด้อ เห็ดแดงก่อเนาะสาวเปีย
เขาเหยียบป่ะดอกเนี่ย
เหมือนขนาด น่าจะเหยียบแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็กลับบ้านมาครับผมมาปิดคลิปอยู่ ไร่นายายครับ ก็มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับผมหมานโพดโพครับ เต็ม2ต้าเลยครับผมตะกร้าใบใหญ่ ตะกร้านี้ก็ ตอนแรกมีเห็ดละโงกครับผมก็เต็มแบบล้นตะกร้าครับแต่ว่าบ่าวไทยกับสาวเปียเอาเห็ดละโงกแบ่งให้ พี่ที่มาจากกันทะลักครับผมเป็นพี่ที่สนิทกันครับ พี่เขาก็เอาปลามาฝากให้บ่าวไทยกับสาวเปียครับผมปลาขาวปลาซิว บ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยบ่าวไทยก็เลยให้สาวเปีย แยกเห็ดละโงกออกเอาแบ่งขายให้พี่เขาครับแล้วก็ตะกร้านี้ก็จะเป็นเห็ดหลังเขียวนะครับเป็นตระกูลเห็ดดินเห็ดหลังเขียวเห็ดแดงหนาเห็ดแดงยางเห็ดก่อแดงเห็ดอ่องนกเห็ดหน้าหวาน เห็ดหลังเขียว เห็ดขาวดิน เห็ดแป้ง เห็ดก่อหน้าแห้ง เห็ดบดดินครับผมหมาสารพัดเห็ดบด เห็ดดอกเห็ดดินเลยตะกร้านี้มีแต่ดอกสวยๆนะครับ วันนี้ฝนตอนเช้าไม่ได้ตกครับผม เห็ดดินก็มีแต่ดอกสวยๆเลยตะกร้านี้ก็จะเป็นสารพัดเห็ดผึ้งเลยนะครับ เห็ดบดดิน เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งข้าวคำครับผม เห็ดผึ้งข้าวดง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ แล้วก็เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งดำก็ได้ ก็มาสารพัดเห็ดผึ้งครับตะกร้านี้ ไม่มีน้องรู้จิล่ะ นี่ เห็ดผึ้งข้าวดง แบบงามเลยครับผม หมานอยู่ครับวันนี้ก็เต็ม2ตาครับ แต่อย่างที่บอกครับผมแยกเห็ดละโงกออกไป ก็เอาละครับทุกคน คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 8 แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนปีพศ 2566 นะครับ พิกัดที่บ่าวไทยสาวเปียไปหาเห็ดวันนี้ก็ป่าเดิมครับ หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ